สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่อง เรื่องสยอง สิบสอง ค่ำ สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องสยอง มีชื่อตอนว่า ผีวงมโหรี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น มาติดตามรับฟังกันเลยครับ โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนเก่านิดๆ ไม่มากเท่าไหร่นัก ยังไม่ถึงร้อยปี แต่ถ้านับเวลาตอนนี้ก็น่าจะเฉียดแล้วก็ว่าได้แต่บรรดาข้าวของในโรงเรียนนั้น ถ้าแยกเป็นชิ้นๆนี่ก็เก่าแก่มากเลยทีเดียว หลายอย่างสืบทอดมาจากสมัยรัชกาลที่สี่ อย่างเครื่องวงมโหรีทั้งวง ที่อายุมากกว่าปู่เราซะด้วยซ้ำไป ซึ่งไม่แน่ใจเรื่องของอายุด้วยเช่นกัน แต่เห็นว่ากันว่าสืบทอดมาจากวัง คณะละครสมัยก่อนนู่นแหละ เครื่องดนตรีไทยทั้งหมด ถูกเก็บอยู่ในห้องดนตรีไทย ซึ่งเป็นห้องเล็กๆอยู่ข้างเวทีข้างหอประชุม นึกภาพเวทีหอประชุมที่สร้างมาเพื่อเล่นละคร เลยมีห้องแต่งตัวอยู่ข้างๆ ซึ่งหอประชุมนี้มีเศียรครูประดับที่ผนัง น่าจะเกือบเกือบสี่สิบเศียรน่าจะได้ ซึ่งเป็นครูสายการศึกษานะ ไม่ใช่การละคร บนเวทีมีตู้พระธรรม ลายรดน้ำจากยุคใกล้ๆที่ผ่านมา เครื่องดนตรีอยู่อีกหนึ่งคู่ ถ้าเป็นคนมีเซนส์มีอะไรก็คงบอกได้ว่า นี่แหละเป็นศูนย์รวมแห่งพลังงานสุดๆเลยก็ว่าได้ เย็นวันหนึ่งช่วงประถมปลาย เราเลิกเรียนไว เลยขึ้นไปที่หอประชุมกับเพื่อน เพื่อรอเรียนดนตรีไทย เรียนพิเศษหลังเลิกเรียนนั่นเอง เราไปจับประตูห้องแล้วพบว่า อ้าว ห้องมันล็อก เลยมานั่งรอครูอยู่ที่ใต้บันได บริเวณข้างเวทีอยู่ๆเราก็ได้ยินเสียงโหมโรงของโรงเรียนดังขึ้นมา เราก็เอะใจว่ามีคนมาแล้วเหรอ เลยเดินขึ้นไปดูกัน แล้วนอนลงกับพื้น มองลอดใต้ประตูเข้าไป ในห้องก็ไม่เห็นมีใคร เพลงโหมโรงของโรงเรียนเป็นเพลงที่ไม่มีการบันทึกเทป เป็นเพลงที่ถูกบรรเลงสด ด้วยเครื่องดนตรีวงมโหรีชุดนั้นเท่านั้น เพื่อนเราเริ่มกลัวและร้องไห้ เรามั่นใจมากๆว่าต้องมีเรื่องเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นกับเราสองคนแล้วแน่แท้ เพลงโหมโรงที่ได้ยินนั้นมันไม่ธรรมดาแน่ๆ ซึ่งตัวผมเองนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ พูดตรงๆก็เป็นพวกโลกสวยนั่นเอง เลยบอกเพื่อนไปว่าไม่เป็นไรหรอกเธอ พวกครูที่อยู่ในห้องดนตรีไทยนั้นเขามาอยู่เป็นเพื่อนเรานั่นเอง เพราะว่าหอประชุมนี้มันมืดและมันเปลี่ยวมาก หลังจากนั้นราวๆสิบนาทีครูดนตรีไทยก็มาถึงเราจึงเล่าให้ฟังครูได้แต่เพียงยิ้มยิ้มเปิดห้องเข้าไปและไม่พูดอะไรสักคำเกี่ยวกับเรื่องที่เราพูดอยู่ตอนนี้สำหรับเราในตอนนี้ก็ไม่กลัวอยู่ดีนะอาจเป็นเพราะว่าเชื่อในเรื่องพลังงานหรือจิตอันแน่วแน่ที่มาจากเครื่องดนตรีเหล่านั้นเพราะว่าไปแล้วเครื่องดนตรีเหล่านี้ก็ล้วนแล้วมีครูด้วยกันทั้งนั้นเขาน่าจะมาดีน่าจะให้เราตั้งใจเรียนรู้เรื่องของการสืบสานดนตรีไทยนั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับกับเรื่องราวที่มีชื่อว่า ผีวงมโหรีเรื่องราวจากคุณจตุดาเอื้องอลินนั่นเองครับก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยหากชอบฝากกดถูกใจไว้ด้วยนะครับและพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ